สวัสดีครับพี่น้องครับ มาครับมื้อนี้นะครับ ฝนตกพี่น้อง หายังบ่ทันแล้ว ออกกะมาครับเนี่ย ก็ได้นี่แหละครับ ราเมงนี่ครับ อาหารญี่ปุ่นนี่ครับ มาครับ มากินนำกันครับ โอ้ แซ่บๆ เลยพี่น้อง สดร้อนๆ จัดจ้านเนาะ ราเมงอาหารญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้กินอาหารญี่ปุ่นดูในจักหน่อย <laughs> ฝนตกแฮงครับ แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้กินข้าวเช้าก็มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง ว่าคำใหญ่ๆ เลย แซ่บหลาย เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด แซ่บๆ พี่น้อง